บัดนี้ทายกทายิกา ได้มา ร่วมกัน ในสถานที่ มูลนิธิพระอาจารย์มั่น อันนี้เป็นคำพูด ของคนกรุงเทพ พูดมานานแล้ว30 กว่าปีแล้ว แต่ถ้าหาก พระทั่วๆไป เข้ากรุงเทพใหม่ๆเหมือนหลวงปู่คำแปงเนี่ย ก็จะได้ยินว่า หลวงปู่มั่น เพราะภาษา เรียกอาจารย์อาจารย์เนี่ยถ้าเรียกมา ประมาณสัก หลายปี จะเปลี่ยนมาเป็นหลวงปู่นี้ก็ประมาณสัก20 กว่าปีมานี้ เพราะตอนหลวงปู่เป็นพระหนุ่มๆอยู่ ได้ยินแต่เขาพูดว่าหรือวงพระเขาจะพูดว่าพระอาจารย์มั่น หรือพระอาจารย์ ทั้งหลาย มากรุงเทพ ฉะนั้นหลวงปู่หรืออาจารย์ทั้งหลายเนี่ย มาแล้วก็มาสอน พื้นฐาน วิธีทำบุญ วิธีทำทานวิธีบริจาควิธีทำบุญต่างๆตามคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนา ไว้ เมื่อ พระในรุ่น หลังๆอายุก็มากขึ้นพรรษาก็มากขึ้น อย่างหลวงปู่คำแปงเนี่ยแต่ก่อนเป็นพระหนุ่มๆก็ได้ยินว่าอาจารย์ทั้งหลาย มากรุงเทพบ่อยๆ ผลสุดท้าย ความคิดอันนี้ก็เกิดขึ้นมา อายุมันเปลี่ยน พรรษาก็เปลี่ยน ผลสุดท้าย อาจารย์ก็หายไป ทุกวันนี้เขาก็ใช้คำพูดว่า หลวงปู่จะเป็นหลวงปู่อะไรก็แล้วแต่ พออายุมากมากหน่อยเขาจะเรียกหลวงปู่เขาไปแทนอาจารย์ ฉะนั้นเมื่อมาแล้ว ก็มาเห็น ทายกทายิกา ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ในคำสอนของพระศาสดา มานี่ประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว ก็เห็นคนใส่บาตร หลายหลายร้อยทุกๆเที่ยว ฉะนั้น หลวงปู่มั่นหรือพระอาจารย์มั่น ได้สอนให้เป็นพื้นฐาน ให้ชาวพุทธทายกทายิกา ไม่ต้องไปแสวงหาพระต่างจังหวัด ฉะนั้นเมื่อพระต่างจังหวัดเนี่ยจะเข้ากรุงเทพก็ยากเพราะอะไรหลายๆอย่างมันไม่สะดวก ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ก็มีความคิด นิมนต์พระ หลวงพ่อทั้งหลายหลวงปู่ทั้งหลายต่างจังหวัด ให้มารวมกันที่นี่แล้วก็ประกาศ ให้ชาวยกทายกทายิกาทั้งหลาย ได้ทราบข่าวว่า พระต่างจังหวัด หลายๆจังหวัดมานี่ เห็นในหลายจังหวัดภาคเหนือก็มี ไปเจอเจ้าคณะจังหวัดลำปางก็มาจากลำปางองค์หนึ่งที่รู้ มาจากเพชรบูรณ์องค์หนึ่งที่รู้กัน ฉะนั้นเราทั้งหลาย ถ้าเป็นลูกหรือเป็นหลาน รุ่นปู่ย่าตายาย เขาเดินทางไปทำบุญต่างจังหวัด เพื่อจะไปได้แต่ละวัดนี่ก็ยาก ฉะนั้นลูกหลานนี่ถือว่าบุญหล่นทับ ไม่ต้องไปแสวงหาพระยาก ถึงเวลาพระก็จะมารวมกัน ในสถานที่นี้เรียกว่ามูลนิธิพระอาจารย์มั่น เราก็เตรียมตัวจะมาทำบุญ หรือมาทำทานตามคำสอนของพระศาสนา พระศาสดาวางวิธีไว้ให้ชาวพุทธทำอะไรบ้าง หนึ่ง ให้ทานได้ สองให้รักษาศีลเป็น อันนี้พระพุทธเจ้าประกาศศาสนา อยู่ถึง45 ปี พระองค์ก็วางวิธีนี้ไว้ให้เราเสียสละได้ เสียสละของที่มีอยู่ ออกไป สนับสนุนหรือสงเคราะห์คนบางประเภทถ้าหากมาสงเคราะห์หรือสนับสนุนนักบวชในศาสนาก็เรียกว่าทำทาน เพื่อจะให้ความดีเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเอง โดยวิธีต้องเสียสละของออกมา ให้พระ ที่บวชในศาสนาเป็นคนรับถ้าภาษาตำราเขาเรียกว่า ทายกเป็นคนให้ ทา ทายกเป็นคนให้ พวกรับก็ถือว่าเป็นนักบวชเป็นคนรับทาน ฉะนั้นเมื่อจะเราทำบุญแต่ละครั้ง เราก็ต้องมีคนรับทานของเรา ปฏิคาหกเรียกภาษาตำรา ทายกเป็นคนให้แล้วก็มีของด้วย บุญจึงจะสมบูรณ์เต็มที่ มีคนรับมีของมีคนให้วิธีให้ให้ยังไงพระพุทธเจ้า เคยตรัสกับคนที่ทำบุญกับพระพุทธเจ้าในสมัยพระพุทธเจ้ายังชนพระยนต์อยู่ หลวงปู่คำแพงจะนำมาเล่าให้ฟังว่า ของที่ให้แล้วนั้น มันประเสริฐได้วิธีไหน มันบริสุทธิ์ได้วิธีไหน มันประณีตด้วยวิธีไหน แต่วิธีให้แบบนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเองกับคนทำบุญกับพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นว่า ของที่ไม่ประณีตของที่ไม่บริสุทธิ์ ของที่ไม่เป็นของเลิศของประเสริฐในตำรา ถ้าหากคิดถึงเราตถาคตก่อนจะให้ ของนั้นเมื่อตกถึงเราตถาคตแล้วของนั้นจะกลายเป็นของประเสริฐเป็นของเลิศเป็นของ ที่ เราปรารถนาแล้วได้ตามความปรารถนาของเรา แต่ในเมื่อก่อนเราจะให้เราก็ต้องคิดเลียนแบบในสมัยพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล เพราะพระพุทธเจ้าเคยตรัสกับคนใส่บาตรพระองค์เป็นประจำประจำ ใส่บาตรสมัยนั้นเขาใส่มากขนาดไหน มีพระตามพระพุทธเจ้าไป ในตำราเขาเรียกว่ามีประมาณ500 องค์อันนี้คนใส่บาตรก็จะเตรียมของแต่ละวันแต่ละวันไทยธรรมไทยทาน ก็ต้องมี500 ชุดขึ้นไป จึงจะ ใส่บาตรพระพุทธเจ้าพร้อมพระสาวกได้สมบูรณ์แบบเต็มที่ แต่ถ้าหากคนทำบุญมากมากพอนานไปนานไปของก็ลดลงเวลาใส่บาตรเพราะใส่บาตรนาน อาจจะของบางอย่างไม่พร้อม ท่านก็ใส่บาตรเท่าที่จะหาได้ ในสมัยหนึ่งหรือในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเลยตรัสกับคนใส่บาตรว่า ของที่ไม่ประณีตของที่ไม่ประเสริฐ ของที่ไม่เป็นของ ที่ดีที่สุดในยุคนี้ แต่ถ้าหากตกถึงเราตถาคตแล้ว ของนั้นจะกลายเป็นของเลิศของนั้นจะกลายเป็นของประเสริฐ ของนั้นจะกลายเป็นของอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตของคนทำบุญต่อไป ฉะนั้นวิธี อย่างนี้พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับ คนที่ใส่บาตรพระพุทธเจ้าเองว่า ของไม่ประณีตของไม่ประเสริฐถ้าตกถึงเราตถาคตแล้วของนั้นจะประเสริฐของนั้นจะประณีตเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ใส่บาตรพระ ใน สถานที่ มูลนิธิพระอาจารย์มั่นนี้ ควรจะคิดให้ได้ว่า มาทำบุญแต่ละครั้งก่อนที่จะใส่บาตร ก่อนที่จะเสียสละอะไรออกไปที่เป็นสมบัติของตัวเอง ควรจะไปคิดเลียนแบบในสมัยพุทธกาลหรือสมัยพุทธเจ้ายกของขึ้นใส่หัวแล้ว เราก็ควรจะ คิดในใจของตัวเองว่า ของทั้งหมดนี้ข้าพเจ้าขอถวายพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนา ขอถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวง ขอถวายพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นยุคปัจจุบันนี้เราก็หายากรุ่นนั้นเราก็บวกพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันเข้าเป็น อันก็เป็นลำดับที่สี่ลำดับที่หนึ่งขอถวายพุทธเจ้า ลำดับที่สองขอถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ลำดับที่สามขอถวายพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอพร้อมทั้งพระอริยพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันนี้บวกเข้าไปจะได้สมบูรณ์แบบเต็มที่เมื่อของหลุดมือไปแล้วเราก็จะมักง่ายมักง่ายคือทำยังไงก็สาธุไม่ตั้งความปรารถนาจากการกระทำของตัวเองให้เกิดขึ้น แต่พระโพธิสัตว์ ดำเนินมา ถ้าหากเสียสละออกไปแต่ละอย่าง หรือเสียอะไรเสียสละอะไรก็แล้วแต่ พระโพธิสัตว์ท่านจะตั้งความปรารถนาว่า การเสียสละอันนี้จงมาเป็นอานุภาพให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันนี้เราต้องไปเรียนแบบของพระโพธิสัตว์เพราะพระโพธิสัตว์ทำเป็นตัวอย่างให้เราชาวพุทธทำตาม ฉะนั้นเมื่อเราเสียสละทุกอย่างหลุดมือไปแล้ว ไม่มีส่วนที่จะมีความผูกพันกับของนั้น เราก็ตั้งความปรารถนาขึ้นว่าด้วยการเสียสละบูชาพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนี้จงมาเป็นอานุภาพเอารายละเอียดด้วยให้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้บ้านเลขที่เท่านี้ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี อยู่ดีตลอดชาติเดินทางปลอดภัยทุกสถานที่ที่ข้าพเจ้าไป เมื่อข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อันยาวนานนี้ข้าพเจ้าไปเกิดแล้วในที่ใดที่ใดก็แล้วแต่ขอความสุขจงตามข้าพเจ้าไปให้ข้าพเจ้ามีสมบัติเหลือกินเหลือใช้ทุกภพทุกชาติไปด้วยเถิดเราก็ต้องพูดในลักษณะนี้ด้วยเพราะวิธีอย่างนี้พระโพธิสัตว์ทำมาก่อนเราเราไปเรียนแบบของพระโพธิสัตว์ให้ได้ ถ้าหากเรามักง่ายก่อนจะให้ก็สาธุ ให้เสร็จก็สาธุอีกทีหนึ่ง ถ้าหากเทวดาอยู่ใกล้ๆเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะคนนี้เขาทำทานแล้วทำไมเขาไม่ตั้งใจอธิษฐานอะไรให้เกิดขึ้นในอนาคตเพราะการทำความดีพระพุทธเจ้าวางวิธีไว้ให้เราทำแล้วให้เราตั้ง มีเป้าหมายว่าการกระทำนี้จะข้าพเจ้าไปไหนหรือตัวเองจะไปไหน ดีกว่าเราไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยเหมือนจะมา พิพิธภัณฑ์ก็มูลนิธิอาจารย์มั่นเนี่ยถ้าเราคิดเกิดจากบ้านเราจะมานี่เราก็มาไม่ให้ถูกทางได้แต่หากเราตื่นขึ้นเราจะไปไหนก็ไม่รู้เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปก็ผิดทางตั้งแต่เริ่มคิดฉะนั้นวิธีให้เราก็ต้องเรียนแบบพระโพธิสัตว์ให้ได้ เพราะการกระทำความดี จะเกิดขึ้นจากจิตที่เป็นกุศล การกระทำความชั่วก็จิตเกิดขึ้นจากจิตที่ไม่เป็นกุศลฉะนั้นจิตของเราทั้งหลายซึ่งเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่นี้จะบันทึกไว้ ทั้งความดีทั้งความชั่วอันนี้จะส่งผลให้เราไปเกิดในภพต่างๆในชาติต่างๆในอนาคตเพราะเราจะเกิดอีกไม่รู้ประมาณเท่าไหร่ฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำความดีให้เกิดขึ้นจากตัวเองทั้งทางกายทางวาจาต่อถึงทางใจใจก็อย่าบันทึกความดีอันนี้ไว้เมื่อความดีมากความดีก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในสถานที่เราต้องการได้คือสถานที่มีความสุขทุกคนเกิดมาแล้วไม่อยากไปเกิดสถานที่มีความทุกข์หรือมีความไม่อุดมสมบูรณ์ในชีวิตฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อเสียสละ ออกไปแล้วเราก็ตั้งความปรารถนามีเป้าหมายใจในชีวิตของตัวเองให้ได้ ฉะนั้นในที่สุดนี้ หลวงปู่คำแปลงพูดมาพอสมควรแก่เวลาขอให้ท่านทั้งหลายให้คิดว่าข้าพเจ้าได้ทำความดีมาตั้งแต่อายุเท่านี้เท่านี้เคยให้ทานมาตั้งแต่อายุเท่านี้เคยงดเว้นจากการทำบาปทางกายทางวาจาตลอดตั้งใจจนถึงปัจจุบันนี้ขอความดีทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วโดยวิธีต่างๆจงมารวมเป็นอานุภาพคุ้มครองปกปักรักษารองรับข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าไป ในสถานที่ที่ข้าพเจ้าต้องการคือสถานที่มีความสุขหรือพูดภาษาทั่วๆไปก็ฮะอย่างน้อยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรืออย่างไหนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบางชั้น เมื่อเราไปเกิดแล้วเราจะรู้ว่าเรา ทำบุญอะไรจึงมาเกิดสวรรค์ชั้นนี้ อันนี้มันมีมารับรองฉะนั้นขอทุกท่านจงมีความสุขตลอดปีอยู่ดีตลอดชาติพยายามทำความดีให้เกิดขึ้นกับตนเองทั้งทางกายทางวาจาทางใจจนกว่าจะละโลกนี้ไปขอความสุขทั้งหลายคุ้มครองรองรับปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปชั่วอายุไข ทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยเถิด